สวัสดีค่ะทุกคน ช่วงนี้สบายดีกันไหมเอ่ยนะ ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันด้วย เพราะว่ามีหลายๆโรคระบาดมาเนาะ วันนี้เรามาใน Pick a card ที่อยู่ดีมันก็แวบหัวข้อนี้ขึ้นมาเนาะ ได้แรงบันดาลใจจากคลิปใน YouTube ด้วยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรกับเรา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในที่นี้จะเป็นอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ขออธิษฐานจิตไว้แล้วว่าเป็นอะไรที่เป็นสิ่งดีงามที่คอยปกปักรักษาดูแลเราอยู่นะ เป็นอะไรก็ได้หรือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นเทวดานางฟ้าประจำตัวเราหรือสิ่งที่เรายึดถือไว้ เขาอยากจะสื่อสารหรืออยากบอกอะไรกับเรา ก็อยากให้ฟังโดยใช้วิจารณญาณ เราก็จะอ่านด้วยความตั้งใจเนาะ แล้วก็ไม่ได้ลบหลู่ แต่ว่าเป็นสิ่งที่ น่าจะเป็นข่าวดีแล้วกัน เราอธิษฐานไว้ว่าอย่างนั้นเนาะ ไม่มีสัญลักษณ์ใดๆให้เลือกนะคะ จากซ้ายไปขวากองที่1 กองที่2 กองที่3 กองที่4 ให้เวลาเลือก 5 วินาที โอเค คิดว่าได้แล้ว เราจะอ่าน กองที่1ก่อนนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรกับคุณนะ สำหรับคนที่เลือกกองที่1 Knight of Pentacles Ace of Wands 8 ไม้ ความขยันและความสุข การเปิดใจกว้าง และ โอเค กองนี้ตั้งแต่กองแรกเลยนะ ที่เราเห็นก็คือว่า คนกองนี้นะคะ เป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลคุ้มครองอย่างแน่นอน คุณเป็นคนที่สามารถสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเรื่องราวดีๆได้อย่างแน่นอน คนกองนี้เป็นคนที่รู้สึกว่า เป็นคนที่มีเสน่ห์นะ เป็นคนที่มีคนรัก แล้วก็เป็นคนที่รักคนอื่นด้วย สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะบอกคุณว่าคุณจะได้โอกาสใหม่ๆเกี่ยวกับการงานและก็ความรัก เห็นไหมว่าเป็นไพ่8ไม้ ไพ่8ไม้ เป็นไพ่ของการสื่อสาร เป็นไพ่ของการสื่อสารทางอากาศ เป็นไพ่ของการติดต่อสื่อสารและข่าวดี ข่าวดีของคุณก็คือการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ เป็นไพ่1ไม้คือการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่ถูกส่งมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แน่นอน แล้วก็ไพ่อันนี้เป็นไพ่ Knight of Cup ถือถ้วยมา คนคนนี้เป็นอัศวินที่ถือถ้วยมา เป็นข่าวดี คนกองนี้กำลังจะมีข่าวดีอย่างแน่นอนนะคะ ใครที่ต้องใช้ความสามารถในการทำงานเกี่ยวกับความฉลาด เกี่ยวกับการใช้ทักษะ การใช้อิสรภาพ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ต้องใช้ ความสามารถส่วนตัว คุณจะประสบความสำเร็จมากๆเลยนะ ไพ่บอกว่าใจคุณเปิดกว้างอ่ะ ใจคุณเป็นจักรวาล แบบใจคุณกว้างมากๆ คุณพร้อมจะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ คุณจะได้โบยบิน คุณจะได้เป็นตัวเอง แล้วไพ่ใบนี้นะคะ บอกว่า I let go top of shadow of the past อดีตที่ผ่านมาคนส่วนใหญ่ทั่วไปจะมองเห็นทุกอย่างด้วยตานะ แต่เราจะบอกว่าไพ่ใบนี้ลึกๆแล้วมันอาจจะแปลว่าตาที่3ของคุณเปิด ถ้าคุณเชื่อเรื่องนี้คือ คุณจะมีเซนส์ลางสังหรณ์หรือว่าสัญญาณบางอย่างถูกส่งมา คุณจะเห็นในสิ่งที่คนอื่นไม่เห็น ในที่นี้เป็นเรื่องของโอกาสดีๆ เป็นเรื่องของความสุข เป็นเรื่องของความสำเร็จ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกว่าเขาอยู่เคียงข้างคุณเสมอ เขาประทานโอกาสให้คุณเสมอ เพราะคุณเปิดใจกว้าง คุณเป็นคนที่มีจิตใจกว้างขวาง แล้วคุณเป็นคนที่ มีความขยันน่ะ คนกองนี้นะ คุณจะแบบมีความสุขประสบความสำเร็จทางด้านการงาน เขามาอวยพรให้คุณแล้ว เราไม่รู้ว่าอดีตคุณผ่านอะไรมา เราเปิดแต่ปัจจุบันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกคุณว่าถ้า อดีตเดิมคุณเป็นคนที่เปิดใจกว้าง คุณเป็นคนที่เรียนรู้ตลอดเวลา คุณเป็นคนที่มีความขยัน สิ่งเหล่านั้นจะได้รับการตอบแทน คุณจะมีความสุข คุณจะได้รับข่าวดี คุณจะได้รับการติดต่อสื่อสาร คุณรอสิ่งใดอยู่ คุณจะได้รับสิ่งนั้น และเป็นสิ่งที่เขาประทานมาให้ เห็นไหมคะ เป็นมือที่ถูกประทานมาให้ แล้วคุณจะได้เห็นโอกาสอย่างที่คนอื่นเขาไม่ได้เห็น ตาที่3อันนี้อาจจะแปลว่าคุณจะได้เห็นตัวเองในมุมใหม่ๆ คุณจะไม่ได้ตัดสินทุกอย่างจากสิ่งที่ตาเห็นอย่างเดียว แต่มันจะตัดสินจากความรู้สึก ตัดสินจากจิตใต้สำนึก ตัดสินจากจิตวิญญาณของคุณ หรือว่าอะไรที่มันไม่สามารถจะพิสูจน์ได้ทางวิทยาศาสตร์ก็ตาม แต่มันจะเป็นสิ่งที่ดีงามเสมอ คุณดูไพ่ดิ ไพ่ออกมาดีมากๆเลยนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองที่1นะ ไพ่ของ อันนี้เป็นไพ่เหมือนดวงดาว เป็นไพ่เหมือนพระจันทร์เนาะ แล้วก็เป็นไพ่ของดาวล้อมรอบ แปลว่าอะไรที่คุณต้องการนะ อยู่รอบตัวคุณเสมอ ตอนรอบนี้คุณอาจจะมีสติสมาธิ มีปัญญาที่แข็งแกร่งขึ้น คุณก็เลยสามารถไขว่คว้าโอกาสที่ดีไว้ได้ โอกาสนั้นอาจจะเป็นการพัฒนาตัวเองขั้นสุด โอกาสนั้นอาจจะเป็นทางด้านการงาน การเดินทาง ความรัก ความสุข กำลังเดินทางเข้ามาแล้ว ยินดีกับคนที่เลือกกองที่1ด้วยนะคะ โอเค เราไปกองที่2 สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรกับคนกองที่2 7ไม้ 9ไม้ The World ไพ่ของการตรัสรู้และไพ่ของการหยั่งรู้ ไพ่ของการให้อภัย คุณสุดยอดไปเลยอ่ะ สุดยอดเลย ไพ่ของคนกองนี้นะ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอีกเหมือนกันนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณเป็น คุณเป็นคนเปิดกว้างนะ ของคุณอาจจะนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายอย่าง แต่เราจะบอกว่าจักรวาลหรือว่าโลกใบนี้ support คุณเสมอ คุณได้ไพ่ The World เนาะ เป็นไพ่ของโลก เป็นไพ่ของความสำเร็จสมบูรณ์ แต่เราจะบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกคุณว่า คุณต้องเข้มแข็งนะ คุณต้องอดทน คุณต้องขยัน คุณต้องมุ่งมั่นนะ ไพ่7ไม้คือไพ่ของคุณที่ต้องขยันมุ่งมั่น ตัดสินใจแล้วก็มีวินัยในตนเองนะ คุณอาจจะลังเลสงสัยไปบ้าง คุณอย่าเพิ่งท้อใจนะคะ ไพ่ของ9ไม้คือไพ่ของคนที่จะ10ไม้ และหลังจาก10ไม้คือการประสบความสำเร็จนะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การตั้งต้น การตั้งตัว การเซตชีวิต เกี่ยวกับความรัก ความสัมพันธ์ เกี่ยวกับการแข่งขันหรืออะไรก็แล้วแต่นะ ไพ่บอกว่าคุณจะมีความสุขและความสำเร็จในอนาคต แต่มันจะใช้เวลา คุณต้องอดทน ไพ่ของความอดทน ไพ่ของการที่เราต้องเคารพสิทธิของตัวเองนะ และไพ่ของการที่อะไรที่คุณควรได้ คุณควรยืนยันสิทธิ์ตัวเองว่าคุณควรได้ คุณต้องมุ่งมั่นตั้งใจตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยว สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะมาบอกคุณไกลๆว่าคุณจะประสบความสำเร็จในอนาคต แต่มันจะยิ่งใหญ่กว่าสิ่งที่คุณคิด อะไรที่ไม่ใช่มันจะค่อยๆถูกทำให้เราอะไม่เลือก และเราจะเลือกสิ่งที่ใช่ ถ้าตอนนี้คุณยังลังเลสงสัยอยู่ ขอให้คุณทำไปคุณมาถูกทางแล้ว คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในอนาคตอย่างแน่นอน เพราะอะไร ไพ่ใบนี้ค่ะ ถ้าแปลจากภาษาอังกฤษคือไพ่ของการตรัสรู้คือ คุณจะหยั่งรู้บางสิ่งบางอย่างได้ คุณจะมองเห็นในบางสิ่งบางอย่าง คุณเขาจะเข้าใจชีวิต เข้าใจธรรมชาติ ไพ่ของการตรัสรู้อาจจะไม่ได้แปลว่าคุณจะไปปฏิบัติธรรมและตรัสรู้ หรืออาจจะแปลแบบนั้นก็ได้ ในอนาคต ข้างหน้าคุณอาจจะมีโอกาสแบบนั้น แต่ไพ่บอกว่าคุณเป็นคนที่มีปัญญาสูงมากๆ คุณเป็นคนที่ปฏิบัติจริง เพราะไพ่ของการปฏิบัติมา ไพ่ของการลงมือทำ ไพ่ของการ action ไพ่ของคนที่ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคมา แปลว่าอนาคตข้างหน้าคุณจะได้สิ่งที่คุณคู่ควร มันอาจจะไม่ได้ยิ่งใหญ่เหมือนที่คนอื่นมอง แต่มันเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดบนโลกคือการเห็นความเป็นจริงเนาะ คุณจะได้เห็นในมิติใหม่ๆ คุณจะได้เห็นชีวิตตัวเองในมิติใหม่ๆ คุณจะได้เห็นผู้คน คุณจะได้เห็นโลกใบใหม่ คุณจะได้เห็นอะไรที่ มันเป็นอยู่แล้วตามธรรมชาติ แต่คุณจะเห็นมัน เพราะว่าอะไรคะ สิ่งใดที่คุณทำผิดพลาดกับใครไป หรือแม้อะไรคุณจะได้รับการอภัย การอโหสิกรรมให้ คุณไปทำการอโหสิกรรมไปให้อภัยนะ กับคนอื่น สิ่งนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกเตือนคุณว่าถ้าเป็นตัวคุณ ให้คุณทำแบบนั้น อโหสิกรรม ให้อภัยกับตัวเอง ให้อภัยกับคนอื่น แล้วคุณจะได้รับการปลดปล่อย สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทำให้คุณยังต้องยึดติดอยู่ ยังทำบางสิ่งบางอย่างที่ยังไม่สำเร็จ สิ่งนี้สิ่งเดียวที่คุณต้องทำคือให้อภัย และคุณจะได้รับการให้อภัย ถ้าคุณไปทำบางสิ่งบางอย่างกับใครไว้ที่ไม่ดี ไม่ว่าคุณจะตั้งใจไม่ตั้งใจนะ คุณไปขออภัยจากเขาซะ เขาบอกว่าไม่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่นะ คุณจะเห็น ทางมันอาจจะมืดนะ คุณเห็นนกฮูกตัวนี้ไหม เขาหลับตาอยู่ แต่เขาบอกว่าไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่ ถึงคุณจะหลับตาลง แต่คุณจะเห็นความจริงแน่นอน มันแปลว่าอะไร มันแปลว่าจิตวิญญาณข้างในของคุณจะถูกเปิดออก เซนส์สัญชาตญาณคุณจะเปิดออก คุณอาจจะไม่ได้เชื่อกับทุกๆอย่างเหมือนเดิม แต่คุณจะเชื่อบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นความจริง มันประจักษ์แก่คุณจริงๆ แล้วมันสามารถเปลี่ยนชีวิตคุณและเปลี่ยนชีวิตคนอื่นไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้จริงๆ คุณต้องเรียนรู้ที่จะให้อภัยนะคะ แล้วก็ปลดปล่อยตัวเองซะ คุณเห็นไหมว่าบางทีนะ คุณก็แค่หันหลังให้บางสิ่งบางอย่าง แล้วหันหน้าเข้าไปสู่แสงสว่าง อย่าจมตัวเองอยู่กับความทุกข์ ความเสียใจ หรือการกล่าวโทษตัวเอง ปลดปล่อยตัวเอง หลับตาลงและให้อภัยตัวเอง มีสมาธิ แล้วคุณจะได้พบแสงสว่าง ขอให้คุณขยันมุ่งมั่นต่อไปนะ ปลายทางที่ดีงามมันอยู่ไม่ไกลแล้ว อาจจะใช้เวลาหน่อยนะ คนกองที่2 คนกองที่3 สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรคุณ 10 ไม้ 1 ดาบ ใบนี้นะ หยิบได้มาเกินด้วย 8 ถ้วย แล้วก็ The Magician ไพ่ของการออกเดินทางนะคะ ไพ่ของความสำเร็จ ไพ่ของความสุข ไพ่ของการ และไพ่ของการที่ปลดปล่อยตัวเองออกจากความกลัว คนกองนี้นะ จะบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกคุณว่า อีกนิดเดียวเอง อีกนิดเดียวอดทนหน่อยนะ ไม่ว่าคุณเจอเรื่องอะไรอยู่ งานที่หนัก ความสัมพันธ์ที่หนัก ภาระหน้าที่ที่คุณต้องแบกรับ ไม่ว่าจะเป็นของคุณเองหรือของคนอื่น อีกนิดเดียวเองนะ คุณเห็นไหม เขามีความมุ่งมั่นอดทนมากๆ อยากให้คุณมีความมุ่งมั่นอดทนต่อไปนะ คุณจะได้เจอปลายทางละ คุณจะได้เป็นตัวของตัวเอง คุณจะได้รับอิสรภาพ คุณจะตัดสินใจทุกอย่าง บางทีอ่ะที่มันหนักๆอยู่อ่ะ มันอาจจะเป็นอะไรที่สำคัญและไม่สำคัญปนกันอยู่ หลังจากนี้อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวจริงๆ คุณจะหลุดพ้นออกจากเรื่องนั้น แล้วคุณจะกลายเป็นตัวของตัวเอง คุณจะมีความเด็ดเดี่ยว เด็ดขาด มุ่งมั่น คุณเห็นไหม ไพ่ของคนที่หันหลังให้กับถ้วยที่ล้ม 8 ถ้วย แล้วไปตามหา 2 ถ้วย ไปทำหาความรักแท้ ไปตามหาเรื่องราวดีๆ อะไรที่มันเศร้าเสียใจ อะไรที่ไม่ใช่ของคุณ มันถึงเวลาที่คุณจะได้รับการปลดปล่อย แล้วคุณจะไม่ยึดติดกับมัน อดีตเดิมคุณอาจจะยึดติด เสียดาย เสียใจ เศร้าโศก หรือว่าต้องแบกบางอย่างไว้ ต่อไปนี้คุณจะไม่ต้องแบก ถ้ามันเป็นถุงทราย ถ้ามันเป็นไม้ที่คุณแบกไว้ คุณจะได้รับการตัดมันออก และเหลือแต่สิ่งที่ใช่ คุณจะออกจากสภาวะที่มันไม่ใช่ สถานการณ์ที่มันไม่ใช่ ความรักที่ไม่ใช่ งานที่ไม่ใช่ ไปสู่สิ่งที่ใช่ที่สุด เพราะไพ่ The Magician คือไพ่ของนักเวท ไพ่ของพหูสูตร ไพ่ของคนที่มีความรู้และความสามารถมากๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกคุณว่าคุณเป็นคนแบบนั้น คุณอาจจะแบกรับภาระ คุณอาจจะสะสมบารมี คุณอาจจะทำอะไรมาเพียงพอ แล้วคุณจะได้รับความรู้ความสามารถความเข้าใจทุกเรื่องบนโลกใบนี้ ทั้งสิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็น คุณอาจจะมีจิตสัมผัสสัญชาตญาณ คุณอาจจะเป็นนักอ่านไพ่ คุณอาจจะเป็นดูดวง อาจจะเป็นแพทย์พยาบาล เป็นหมอ เป็นครู เป็นโค้ช เป็นอะไรได้หมดเลย คุณจะเป็นอะไรก็ได้ที่คุณอยากจะเป็นนะ ไพ่บอกว่าเห็นไหม คนที่สามารถจะ control ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นดินน้ำลมไฟอยู่ในตัวคุณหมดเลย คุณมีคนคนนั้นอยู่นะคะ แล้วคุณกำลังจะได้รับสิ่งนั้น ทำไมเรามั่นใจ ไพ่เดินทางออกมา ไพ่เดินทางคือไพ่ของการที่ คุณเลือกที่จะเป็นในทางของคุณแล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังบอกว่าออกเดินทางเถอะ ออกไปจากจุดที่ไม่ใช่ อาจจะเดินทางไปจริงๆ หรืออาจจะเดินทางทางจิตวิญญาณ หลุดพ้นออกจากสิ่งไม่ใช่ แล้วคุณจะเจอสิ่งที่ใช่สวยงาม Abundance คือความมั่งคั่ง สวยงาม อุดมสมบูรณ์ ทั้งทางด้านวัตถุสิ่งของจิตใจและความสุขความสวยงามมันจะมา คุณปลดปล่อยตัวเองออกจากความกลัว บางทีที่คุณแบกรับภาระอยู่เพราะคุณกลัว บางสิ่งบางอย่างคุณก็เลยต้องแบกทุกอย่างที่มันไม่ใช่ไว้ หลังจากนี้คุณจะเลือกแต่สิ่งที่ใช่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าใช่แล้วล่ะ เธอจะเป็นตัวของเธอเอง เธอจะได้เลือกในสิ่งที่มันถูกต้อง สิ่งที่เป็นของเธอ เธอมีความเก่ง เธอมีความสามารถ หลังจากนี้เธอไม่จำเป็นต้องเหนื่อย เธอไม่จำเป็นต้องแบกภาระ เธอมีโอกาสจะใช้ชีวิตของตัวเธอเองแน่นอน เราสัมผัสได้แบบนั้น คนกองนี้นะ คุณจะรักอิสรภาพ มีความสุข มีอิสระ คุณจะไม่ ความกลัวจะทำอะไรคุณไม่ได้ เพราะคุณเป็นแสงสว่างให้ตัวเอง เมื่อคุณค้นพบทางที่มันไม่ใช่ ทางที่มันหนักมาแล้ว คุณจะมีภูมิคุ้มกันในทางที่คุณจะรู้ว่าคุณจะเดินทางชีวิตไปยังไง แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าเขาอยู่เคียงข้างคุณเสมอนะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้คือไพ่ของคนที่สามารถสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ บางทีนะ เราก้มหน้าก้มตาทำงาน สร้างงาน สร้างเงิน สร้างชีวิตไป หมกมุ่นอยู่กับบางเรื่องจนเราไม่ได้แหงนหน้ามามอง หรือว่าไม่ได้สนใจคนรอบข้าง ไม่ได้สนใจสัญญาณที่เขาส่งมาเตือน ไม่ได้สนใจความสุข แต่เขาบอกว่าหลังจากนี้คุณจะกลับมาเป็นตัวของตัวเอง ที่คุณมีการหยั่งรู้ คุณมีทักษะที่ดี คุณจะไม่เอาสิ่งที่ไม่ใช่อีกแน่นอน ของที่มันล้ม ของที่มันเสียหายพังไปแล้ว อะไรที่มันไม่ใช่ของคุณ คุณจะไม่สนใจ คุณจะสนใจโลกใบใหม่ ที่มันสดใสแน่นอน สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาอวยพรให้คุณแล้วนะ ให้คุณหลุดพ้นจากสิ่งที่ไม่ใช่ ยินดีด้วยนะคะ ไปกองสุดท้ายกองที่4นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรกับคุณ The Emperor Page of Swords Justice Transformation Happiness และไพ่ของ Spiritual หรือจิตวิญญาณที่ถูกเปิดออก กองนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาบอกคุณเลยว่า คุณนี่แหละอาจจะเป็นตัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซะเอง คุณนี่แหละที่เป็นคนที่จะต้องช่วยเหลือคนอื่นนะEmperor คือจักรพรรดิ คนที่ต้องดูแลปกปักรักษาคนอื่น คุณเห็นไหมว่าคนคนนี้นะ ถ้าอยู่ในจักรวาลหรือกาแล็กซี่ก็เป็นคนที่คุมพระอาทิตย์คุม จักรวาลอยู่นะ คุมบางสิ่งบางอย่างอยู่ แล้วคุณมีความยุติธรรม สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่า ถ้าคุณใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ คุณก็จะเป็นคนที่มีชื่อเสียงในอนาคต คุณจะเป็นคนที่มีคนนับหน้าถือตา เพราะคุณเป็นคนที่มีความยุติธรรมมากๆ ไม่ว่าชีวิตคุณจะอยู่ในสถานะไหนก็แล้วแต่ จะเป็น จะเป็นแค่มหาดเล็ก จะเป็นอัศวินหรือจะเป็น จักรพรรดิจะเป็นกษัตริย์ หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่คุณเป็นอยู่ คุณไม่เคยย่อท้อนะ คุณไม่ได้กลัว เพราะคุณถือดาบไว้ แต่คุณไม่ได้ใช้เพื่อจะ ไปทำร้ายใคร แต่คุณใช้เพื่อปกป้องความฝัน ปกป้องตัวเอง ปกป้องจิตวิญญาณตัวเอง คุณจะได้รับความยุติธรรมเร็วๆนี้ ไม่ว่าสิ่งใดก็ตามที่ผ่านมา คุณไม่ได้รับความยุติธรรมนะ คุณรู้สึกว่าทำไมชีวิตมันไม่เข้าข้างคุณเลยนะ หลังจากนี้ไม่ว่าจะมีคดีความ ไม่ว่าจะมีเรื่องความรักที่ไม่เท่าเทียม งานที่ไม่ใช่ คุณถูกรังแกหรืออะไรก็แล้วแต่ เรามองว่าคุณจะหลุดพ้นมันแล้วค่ะ คุณจะหลุดพ้นจากสิ่งนั้น แล้วคุณจะได้รับความยุติธรรม ไพ่3ใบนี้กำลังจะบอกเราว่า คุณอาจจะเป็นเด็กตัวเล็กๆ เป็นคนตัวเล็กๆ ที่ยังไม่ได้พร้อมจะเติบโต แต่เวลาอันมีค่ามาถึงคุณจะได้เติบโตแบบก้าวกระโดด ก้าวกระโดดมากๆนะ ไพ่อันนี้คือไพ่มหาเล็ก แต่ไพ่อันนี้คือไพ่จักรพรรดิ คุณมีคนที่ยิ่งใหญ่ในตัวคุณอยู่แล้ว คุณมีคนที่เป็นคนที่แบกรับภาระหนักๆ มีวุฒิภาวะที่ดี มีหน้าที่การงานการเงิน คนที่พร้อมจะแบบ support คุณ เขา support คุณอยู่แล้ววันหนึ่งคุณจะกลายเป็นคนที่ support คนอื่นแน่นอน เพราะคุณมีความยุติธรรมในตัวเอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังประทานความยุติธรรมมาให้คุณนะ คุณจะได้กลับไปเป็นตัวเอง ทำไมเราถึงพูดแบบนั้น คุณจะได้ transformation ไงคะ คุณจะได้เปลี่ยนแปลงตัวเอง จากคนที่ คุณอาจจะรู้สึกว่าทำไมชีวิตเราอ่ะควรจะได้ดีกว่านี้ แล้วเราไปอยู่ในจุดที่มันยังไม่ใช่ แต่หลังจากนี้คุณจะได้เปลี่ยนแปลงตัวเอง การ transform คุณนึกภาพนะ ผีเสื้อที่เป็นดักแด้แล้วกลายมาเป็นผีเสื้อที่สวยงาม มันต้องผ่านเรื่องราว มันต้องผ่านความทุกข์ มันต้องผ่านแรงกดดัน มันต้องผ่านความกลัว แต่เวลาที่คุณ transform แล้ว คุณจะเป็นสิ่งที่สวยงาม คุณจะเป็นสิ่งที่จะประสบความสำเร็จ เรามั่นใจเพราะไพ่ happiness ขึ้น ไพ่ของความสุขขึ้น คุณจะได้รับการปลดปล่อย คุณจะมีความสุข คุณจะได้รับความยุติธรรม คุณจะได้เดินทาง คุณจะมีความสนุกสนาน ความน่ารัก ความสวยงาม คุณจะเป็นความสวยงามให้คนทั้งโลกและตัวคุณเอง แล้วคุณดูสิ ไพ่ของตาที่3 จิตวิญญาณคุณถูกเปิดออก ใครที่เชื่อเรื่องนี้นะ จักระทั้ง7คุณจะถูกเปิดออก โดยเฉพาะตาที่3 และจิตใจคุณจะถูกเปิดออก คุณจะเห็นบางสิ่งบางอย่างที่มนุษย์ทั่วไปหรือคนทั่วไปเขาไม่ได้เห็น เพราะอะไร เพราะคุณผ่านความทุกข์และผ่านอุปสรรคมาเยอะมากๆ และประสบการณ์ที่คุณผ่านมานี่แหละ ที่มันทำให้คุณรู้สึกว่าความรักทั้งหมดอยู่ในตัวคุณหมดเลย คุณไม่ได้โหยหาความรัก คุณไม่ได้ถูกกระทำ แต่ที่คุณไปทำแบบนั้นเพราะคุณยังไม่เข้าใจชีวิต หลังจากนี้พอคุณได้รับความยุติธรรม คุณเข้าใจชีวิต คุณจะเข้าใจว่าคนทุกคน มีญาณวิเศษ คนทุกคนสามารถล่วงรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าได้ คนทุกคนสามารถมองคนทุกคนชัดได้ว่าคนแต่ละคนเป็นแบบไหน หลังจากนี้คุณจะมีภูมิคุ้มกันในการเลือก แล้วมันไม่ใช่ภูมิคุ้มกันแค่เป็นหลักเหตุผล แต่เป็นภูมิคุ้มกันที่คุณมีเซนส์หรือมีสัญชาตญาณอย่างรู้ว่าคนนี้มาดี คนนี้มาไม่ดี เหตุการณ์นี้ใช่ เหตุการณ์นี้ไม่ใช่ จะไปทำธุรกิจอะไรดี จะรักกับคนนี้ดีไหม คือคุณจะมีเซนส์เรื่องนั้นอยู่แล้วอะค่ะ เพราะตราบใดที่คนคนหนึ่งมีความสุข เป็นอิสระ และได้เปลี่ยนแปลงตัวเองจากคนที่ยังต้องระแวดระวัง หรือคนที่ยังไม่ได้ยิ่งใหญ่มากพอ กลายมาเป็นคนที่สวยงามอิสระและยิ่งใหญ่มากพอ ความทุกข์หรือประสบการณ์เหล่านั้นน่ะ มันกำลังแบบส่งให้คุณเป็นคนที่ดีขึ้น ดีที่สุดเลยก็ว่าได้ ยินดีกับกองที่4ด้วย ขอให้คุณ transform ได้เร็วๆนะคะ ขอบคุณค่ะ